สวัสดีครับพบกับ Facebook Live กับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับในรายการกริชชีวิตกลับด้านนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดช่องใน YouTube นะครับชื่อว่าช่องกริชโพสต์ชาแนลนะครับ และกำลังรวบรวมสมัครพรรคพวกอยู่นะครับจะตั้งเป็น สมาพันธ์ สื่อออนไลน์เพื่อความยุติธรรมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ นะครับวันนี้ที่เกริ่นนำไว้ว่า จะมาพูดคุยกันเรื่องถึง เรื่องของ กรรชัย กำเนิดพลอยนะครับ ทุกคนรู้จักนะครับตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับบางกระแสนะครับก็ให้เป็น ผู้ พิธีกรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเลยนะครับระดับประเทศแต่จริงจะไปพูดว่าเป็นเบอร์หนึ่งมันก็ มันก็อายป่าครับมาเป็นเบอร์ต้นๆของระดับประเทศดีกว่า นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึง กรรชัยนะครับว่าเขา เป็นใครมาจากไหน นะครับและมาถึงตรงนี้ได้อย่างไรนะครับกรรชัยก็เป็นดารานักแสดง นะครับก็แสดงละครเยอะมาก น่าจะเป็นเป็นร้อยเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเยอะมาก แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในเกี่ยวกับ ข่าวข่าว เช้าๆนะครับก็คือ ดาราหนุ่มรูปหล่อนะครับก็ต้องมีสาวมาติดพัน เป็นเรื่องธรรมดานะครับภาพของกรรชัยก็เป็นอย่างนั้นก็จะมีเรื่องที่ออกสื่อออกข่าว เยอะแยะนะครับในเรื่องนี้ในสมัยหนุ่มๆนะครับคือตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วล่ะ ประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงนะครับได้รางวัลเมขลานะครับ ซึ่งเป็นดารา สมทบนะครับยอดเยี่ยม ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลย นะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาสู่วงการ โทรทัศน์นะครับในฐานะพิธีกร ทำมาหลายรายการนะครับ ตั้งแต่รายการเมืองไทยวาไรตี้ รายการบอกเล่าเก้าสิบรายการปากโป้งนะครับแล้วก็รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ นะครับจนมาโด่งดังมีชื่อเสียงก็คือในรายการโหนกระแส นะครับรายการนี้เป็นรายการที่เป็นที่นิยมชื่นชอบชื่นชมของทุกคนนะครับก็คือ คนเราเนี่ยมันชอบ ชอบเห็นคนทะเลาะกันนะครับ กรรชัยก็เลยเอาคนสองคน มาทะเลาะกันมาเถียงกันในรายการ เพื่อให้พวกเราได้เสพข่าวแล้วก็สนุกสนานไปก็เลยเป็นรายการที่มีเรตติ้งดีมากๆนะครับ คราวนี้มาถึงณตรงนี้นะครับ มาถึงตรงที่ว่า ในยุคนี้สมัยนี้ไม่มีใครสามารถที่จะล้มพิธีกรระดับต้นๆของประเทศได้ แต่ กรรชัย กำเนิดพลอย กำลังจะล้มตัวเอง ด้วยตัวเอง นะครับทำไมผมพูดอย่างนั้นล่ะครับ จริงๆแล้ว กรรชัยนี่แหละ แรกๆก็ไม่เก่ง เป็นพิธีกร ก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ นะครับพ่อมาจากวงการดารา มันก็เลยไม่ค่อยเหมือนพิธีกรซึ่งมาสายข่าวโดยตรง แต่ความที่เขา พูดจา ฉะฉานนะครับและยิงคำถามได้ตรงใจผู้ชม นะครับก็เลยโด่งดังมาเรื่อยๆแล้วก็มาเอาคดีต่างๆที่เป็นกระแสในปัจจุบัน เอาผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี มาคุยกันมาเถียงกัน มันก็เลยได้อรรถรสนะครับ แต่เมื่อถึงตรงนี้นะครับลองย้อนไปดู รายการของกรรชัยในรายการโหนกระแสหลายต่อหลายตอนด้วยกัน ที่มีปัญหานะครับแต่ผู้ฟังยังไม่รู้สึกได้ ยังปล่อยเลยนะครับแต่พอมีปัญหาแล้วก็เลยย้อนกลับ ไปทบทวนดูซิว่าสิ่งที่กรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ยทำได้ดีขนาดไหน นะครับ มีอยู่สองคลิปนะครับสองคลิปสองตอนคือเอากุศลมีเทศนะครับ กุศลมีเทศก็คือเป็นอดีตสสนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตร คล้ายๆพระพุทธเจ้าเนี่ยครับเอากุศลมีเทศมา แล้วก็เอามาชนกับ ไพวัน ตอนนั้นยังเป็นพระอยู่ นะครับและอีกครั้งหนึ่งก็กุศลเมเทศเช่นกันมาชนกับหมอปลา ลองไปดูคลิปนั้นนะครับการสัมภาษณ์ ของกรรชัย มันเหมือนกับสองรุมหนึ่ง เหมือนกรรชัยกับไพวันกรรชัยกับหมอปลารุมกุศลเมเทศคนเดียว ลองไปดูเราจะรู้สึกได้แต่ คนฟังคนชมรายการ ก็เห็นด้วย เห็นด้วยกับกรรชัยเพราะไม่เห็นด้วยกับกุศลเมเทศอยู่แล้ว นะครับ ก็เลยไม่ได้คิดไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรก็นิยมชมชอบกรรชัย อ่ะอันนี้ตัวอย่างอันแรก อันที่สองนะครับเร็วๆนี้นะครับมีกรณีเจ้าวาด ที่เอาไอ้ที่คาดผม บอกแก้ปวดหัวนะครับ โอเคอันนั้นก็ก็ใช่เลยเพราะเจ้าวาดมีความสัมพันธ์กับสีกาผู้หญิงจริงๆนะครับตอนนี้ก็หนีไปแล้วสึกไปแล้วหนีไปแล้ว แต่มี ตอนหนึ่ง ที่กรรชัยโทรไปหา คุณนายนานะครับนายนาเป็นน้องสาวเจ้าอาวาส ในการโทรสัมภาษณ์นะครับในผู้ร่วมรายการนะครับก็จะมี ไพวันตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้วนะเป็นไพวัน มีจตุรงค์จตุรงค์นี่คือ เครดิตคือนักวิชาการอิสระ ทางด้านพุทธศาสนา แต่ผมก็งงๆนะครับว่ามันมีด้วยเหรอนักวิชาการอิสระปกตินักวิชาการก็จะต้อง อยู่มหาวิทยาลัยนั้นอยู่สถาบันนี้อันนี้เป็นนักวิชาการอิสระ แล้วก็มีองค์ความรู้ทางเรื่องพุทธศาสนา โอเคก็ก็ก็ช่างเขา ด้วยนะครับ อยู่ในรายการด้วยและการสัมภาษณ์การโทรคุยกับคุณนายนาเนี่ย ปรากฏว่า คุณนายาก็เป็นคนซื่อๆเป็นคนบ้านๆแต่เป็นคนกล้าต่อล้อต่อเสียงกล้าต่อปากต่อคำ ก็มีการตอบโต้กัน ปรากฏว่าถามไปถามมาการยิงคำถามแต่ละคำถามเนี่ยเหมือนกับคุณนายนาเนี่ย เป็นจำเลยของสังคม ทั้งๆที่คุณนายนาเป็นน้องสาวของไอ้เจ้าอาวาส ไอ้เจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาส มันทำไม่ดี มันก็ไม่ได้น่าจะเกี่ยวกับคุณนายนาถ้าเราจะโทรสัมภาษณ์ เราก็ต้องโทรอีกแบบหนึ่ง และการตอบไปตอบมาคุยไปคุยมาเป็นที่ตลกขบขันไอ้ไพวันก็นั่งหัวเราะ ไอ้หมอปลาก็นั่งหัวเราะไอ้จตุรงค์ก็นั่งหัวเราะ กลายเป็นสี่รุมหนึ่ง รวมทั้งกรรชัยด้วยถ้าไอ้สามคนนั่งหัวเราะไม่เป็นไร แต่กรรชัยมันร่วมผสมโรงด้วย นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ กรรชัยทำ นะครับ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์หลวงปู่แสงกรรชัยเคยโพสต์ไว้นะครับก็มีคนเอามาอ่านออกอากาศนะครับโพสต์ว่าจงอย่าก้มหัวให้คนชั่ว จงอย่าให้โอกาสคนเลว จงอย่าเชื่อคำพูดของคนลวงโลก จงอย่าเย้ยหยันเพื่อนผู้หวังดี จงใช้สติปัญญาในการต่อสู้ ถ้าคุณสมยอมกับคนสารเลวเราก็คงมีสภาพเช่นเดียวกับมัน แต่จริงแล้วกรรชัยเขาไม่ได้คิดเองไม่ได้พูดเองนะครับก็มีเครดิตให้ด้วยคือธนงศรีเชื้อซึ่งเป็นผู้กำกับ โด่งดังนะครับ เขียนไว้เมื่อวันที่สามสิบ เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับแต่สื่อมวลชนบางช่องก็เอา เอาโพสต์นี้ไปออกอากาศแต่ไม่ให้เครดิต ธนงศรีเชื้อนะครับ นะอันนี้แต่นี้ก็ไม่ไม่ได้เกี่ยว กรรชัยไม่ได้ผิด แต่ก็อยากให้กรรชัยอ่านกลับไปอ่าน ข้อความที่ตัวเอง เขียนลง ของธนงศรีเชื้อนะครับ แล้วพอช่วงนี้ มีเหตุการณ์แบบนี้ กรรชัยก็ตัดพ้อนะครับ ว่า เรื่องบางเรื่องไม่ใช่ว่าคุณอยากได้อะไร แล้วผมจะต้องทำให้ได้ ถ้าผมเป็นผู้วิเศษนะ ผมจะเสกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการให้ได้หมดเลยผมเหนื่อยใจจริง โคตรเหนื่อยใจจริงๆคนนี้อยากได้แบบนี้คนนั้นอยากได้แบบนั้น ทุกวันนี้เชื่อเปล่านอนตีหนึ่งตื่นตีห้าเพราะต้องหาเคสพวกนี้ที่ต้องมาออกอากาศ จนอยากจะเลิกทำรายการเลยนะแต่ก็ไม่สามารถไปบอกใครได้ คนที่อยู่ในเพจเข้าใจตัวผม ผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงใครนะ แค่อยากเล่าให้ฟังนะครับ โอเคโพสต์นี้ก็ดีนะครับที่อยากจะเลิกอยากอะไรก็มันก็เป็นเรื่องของของคุณนะครับกรรชัย แต่คุณก็ลืมบอกไว้ว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมด คุณมียอดเงินในบัญชีมากขึ้นมากขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณไม่ได้ทำฟรี นะครับ ถ้าคุณเลิกไปคุณก็จะไม่ได้เงินตรงนี้ นะครับก็บ่นก็ได้ก็บ่นไป มาเข้าเรื่องนะครับที่ผมจะพูด ต่อจากนี้ไปนะครับ สิ่งที่กรรชัย กำเนิดพลอยทำเอาเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเอาเรื่องกับเกี่ยวกับลัทธิก่อน หลายต่อหลายคลิป ในการมาออกรายการโหนกระแส มันเหมือนกับว่า นำคนมาเชือด กรรชัยจะฟันธงไว้แล้วว่าไอ้คนนี้ เป็นคนไม่ดี เชิญมันมา แล้วก็เอาพวกพ้องน้องพี่ของกรรชัย มีหมอปลามีจตุรงค์ มีไพวัน มีทนาย แก้วกำเนิดอะทนายชื่ออะไรวะ ไม่รู้อะนั่นแหละ แล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคนที่เป็นขาประจำ ของกรรชัยทนายไพศาลด้วย ก็จะเอากลุ่มพวกพวกเนี้ยเชิญมาแล้วก็มารุมยำ ผู้ที่มาออกรายการ นะครับ กรณีกาโตะ กาโตะมันเลวกาโตะมันเหี้ย กาโตะมันระยำ ผมเห็นด้วย แต่การที่คุณเอา ตอง เอาหมอปลา และเอาไอ้ กัน กันหรือใครวะไม่รู้จำไม่ได้ นะมาออกรายการด้วย แล้วก็มารุมยำกาโตะหลังที่กาโตะสึกไปแล้วนะ รุมยำ ถามตองหมอปลาสนับสนุน อีกคนหนึ่งสนับสนุน แต่คุณกรรชัยไม่ได้เชิญกาโตะมาร่วมรายการด้วย แล้ว ถ้ากาโตะมาร่วมรายการไม่ได้หรือไม่อยากมาคุณก็ต้องพยายามโทร หากาโตะ เพื่อให้มา นำเสนอข้อคิดเห็นด้วยเพราะว่าการที่สามคนรุมกาโตะมันไม่ยุติธรรม นะครับ จนกาโตะต้องโทรมาชี้แจงเอง และผลออกมาก็อีกเรื่องหนึ่งเลย ถ้าสามคนนี้พูดคุยกันมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง ถ้ากาโตะไม่ชี้แจง มันก็จะไม่ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่คือข้อผิดพลาด ของผู้ดำเนินรายการ นะครับ หลายต่อหลายครั้งที่คุณเอาคนพวกเดียวกันเองแล้วก็มาเชียร์กันเอง มีจตุรงค์ มีไพวันก็มานั่งเชียร์หมอปลา ว่าหมอปลานี่เจ๋งนะกล้านะ ไปลุยวัดเนี่ยไม่กลัวอะไรเลย เพื่อต้องการความถูกต้องมาเชียร์กันเองซะอย่างนั้นแหละ ถึงตอนนี้ผมอยากจะถามว่า กำนัน กรรชัย กำเนิดพลอย จะรับผิดชอบอะไร เหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่ผมทนไม่ได้ ก็คือคุณเอาแม่ลูกสองคน มาออกรายการ และมาเล่าว่าหลวงปู่แสงทำอะไรกับแม่ลูกสองคนนี้ มาเล่าไปเลยว่าไปยังไงมาล้วงนมยังไงล้วงไงมาเล่า แล้วก็มีคนหนึ่ง ใครไม่รู้ ก็มา ร่วมด้วย แล้วมีคำถามนำคำถามหนึ่ง กรรชัยนี่ชอบถามคำถามนำถามไปแล้วคนตอบมันต้องตอบได้อย่างเดียว ตอบเป็นอื่นไม่ได้นี่คำถามนำ ถามไอ้สองแม่ลูกว่า พ่อได้ไปกราบ หลวงปู่แสงไหม มันก็รู้อยู่แล้วพ่อไปกราบ ไอ้สองแม่ลูกนี่บอกว่าไปค่ะ แล้วเป็นยังไง หลวงปู่แสงทำอะไรไหมหลวงปู่แสงไม่ได้ทำอะไร ก็คือว่าหลวงปู่แสงไม่ได้จับนม ไอ้ตัวพ่อแต่จับนมไอ้ตัวแม่กับตัวลูก คำถามอย่างนี้คืออะไร กรรชัยต้องการจะขยี้หลวงปู่แสงเพราะตอนนั้นยังไม่มีกระแสตีกลับ จะขยี้ให้ ละลายไปเลย นี่คือคำถามนำ ที่ไม่ควรทำ นะครับ แล้ว ไอ้ลูกขึ้นไปกราบหลวงปู่ แล้วบอกว่าหลวงปู่จับนมจะล้วงอวัยวะเพศแล้วก็ลงมาไอ้แม่ตามขึ้นไปไอ้ลูกกรรชัยไม่เอะใจว่าไอ้ลูกไม่กระซิบบอกแม่ว่าแม่อย่าขึ้น เขาปืนจ่อหัวให้แม่ขึ้นหรือเปล่าไม่กระซิบบอกแม่ก็ขึ้นไปโดนจับนมจับ อวัยวะเพศอีกทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานเลย และภาพที่เป็น อินเสิร์ตก็ไม่ใช่ไอ้สองแม่ลูกนี้ เป็นไอ้นักข่าวช่องเวิร์คพอยต์ คนดูก็ประหนึ่งว่าอินเสิร์ตนี้มันก็น่าจะเป็นไอ้สองคนนี้ แต่ก็ออกมาแก้ตัวว่าเขาก็บอกใน ในรายการแล้วไม่ใช่เธอไม่ใช่แต่ทำไมไม่คาดคั้น ให้มันเยอะกว่านี้ ผมจะบอกให้การที่ทำรายการเป็นผู้ดำเนินรายการน่ะ จะสอนให้นะ ว่าหนึ่งคุณต้องถอยตัวออกมาคุณจะเอา ทัศนคติ เอาความเชื่อของคุณเข้าไปเป็นผู้ดำเนินรายการ คุณเชิญเจ้าลัทธิมาหนึ่งคน คุณเชิญพระมาหนึ่งรูป คุณต้องฟังทั้งคู่เพราะว่าเจ้าลัทธิกับพระ ถ้าเป็นธุรกิจก็คือลูกค้าของคุณ เขามาออกรายการของคุณ คุณต้องให้เกียรติเขาทั้งคู่ คุณก็ต้องถาม เจ้าลัทธิ ถึงที่มาที่ไปเหตุผล แล้วก็มาถามพระ ว่าไม่เห็นด้วยอย่างไรและเจ้าลัทธิเขา ตอบโต้ ประชาชนทั้งหมดที่ดูเขาคิดได้เอง ว่าเขาเชื่อเจ้าลัทธิหรือเชื่อพระ โดยผู้ดำเนินการไม่ต้องเข้าไปเสือกชี้นำถามนำ ไม่ต้องไปเสือกเข้าข้างเวลาเจ้าลัทธิตอบไม่ต้องไปทำหน้าเย้ยหยัน นี่นะกรรชัย จะเตือนไว้ การเป็นผู้ดำเนินรายการที่ดีควรเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมและไปดูย้อนหลัง เยอะแยะมากมายในคลิปที่กรรชัยทำไม่ถูก และคุณก็มาเขียน เหมือนกับทวงบุญคุณ ว่าคุณต้องนอนตีหนึ่งตื่นตีห้า ใครเอาปืนไปจ่อหัวให้คุณนอนตีหนึ่งตื่นตีห้าเหรอ คุณบอกคุณต้องทำ เคสพวกนี้ คุณทำฟรีเหรอ คุณไม่ได้เงินเหรอ <laughs> ผมก็ขำในตรรกะของคุณ แล้วคนอย่างนี้เหรอ ที่พี่น้องประชาชนจะคาดหวัง ว่ารายการที่ออกมา จะได้ประโยชน์ต่อสังคม คุณเอาคำของคุณธนงศรีเชื้อมาโพสต์ ว่าอย่าก้มหัวให้คนชั่ว อย่าให้โอกาสคนเลว อย่าก้มหัวให้คนชั่วปัจจุบันคุณก้มหัวให้คนชั่วหรือเปล่า อย่าให้โอกาสคนเลวปัจจุบันคุณให้โอกาสคนเลวหรือเปล่าคุณสร้างใครขึ้นมาในรายการของคุณเขาเป็นคนเลวหรือเปล่า จงอย่าเชื่อคำพูดของคนลวงโลก คนที่คุณเชียร์นะมันลวงโลกไหม จงอย่าเย้ยหยันเพื่อนผู้หวังดี ผู้ร่วมรายการที่คุณโทรไปถามเขาอะ คุณเคยเย้ยหยันเขาไหม คุณ นิตยา เป็นพี่ของเจ้าวาดคุณเย้ยหยันเขาไหม จงใช้สติปัญญาในการต่อสู้ คุณใช้สติปัญญาไหม ถ้าคุณสมยอมกับคนสารเลวตอนนี้คุณสมยอมกับคนสารเลวอยู่ไหม เราก็คงมีสภาพเช่นเดียวกับมัน คุณไปอ่านหลายๆรอบแล้วคุณมาวิเคราะห์ ตัวเองสิ่งที่คุณทำไปคุณปั้นคนหนึ่งคนขึ้นมา จากเป็นคนธรรมดา จนเป็นเจ้าลัทธิอีกลัทธิหนึ่ง ถึงตอนนี้ คุณกรรชัย กำเนิดพลอย คุณแค่ออกมาขอโทษขออโหสิกรรมกับหลวงปู่แสง จบแล้วครับ มันจบแล้วครับ มันจบจริงเหรอครับ คุณทำไมไม่เอาหมอปลามา แล้วก็ให้พวก เครือข่ายคุณลุมยำมันมั่ง เอาไพวันมา เอาไอ้จตุรงค์มา เอาไอ้ทนาย เกิดผลมา มาลุมยำไอ้หมอปลามั่งมาซักไซไล่เลียงว่าสิ่งที่มันทำเนี่ย ทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนั้น และคุณ แต่คุณไม่ต้องไปเข้าข้างไอ้สามคนนี้นะ ไม่ต้องคุณไม่ต้องลุมยำด้วยนะเพราะคุณเป็นพิธีกรคุณเป็นผู้ดำเนินรายการ โอเค คุณแก้ตัวว่าหมอปลาไม่มา คุณเชิญพวกนี้ มาออกรายการคุณ แล้วก็คุณลุมยำหมอปลาแบบที่คุณเคยลุมยำ ผู้ร่วมรายการคนอื่นๆ ที่คุณได้เชิญเข้ามา โอเคไหม โอเคไหม คุณกรรชัย กำเนิดพลอย สิ่งที่คุณทำในวันนี้ มันเป็นผลพวง ในการคุณปั้นคนธรรมดาคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ แล้วก็เขาก็ทำร้าย วงการพระพุทธศาสนา คุณจะรับผิดชอบอะไรนอกจากขออโหสิกรรม คุณไม่ต้องเลิกทำรายการหรอกครับรายการโหนกระแสเนี่ย มันมีคนดูเยอะ เพียงแต่คุณเลิกทำพฤติกรรม ที่คุณทำ ทำตัวเป็นกลางให้เกียรติคนที่มาร่วมรายการ แม้เขาจะเป็นโจร แม้เขาจะเป็นคน ขายชาติ ก็ต้องให้เกียรติเขาให้เขาอธิบายด้วยเหตุด้วยผล คนที่มาออกรายการของคุณเนี่ยมันตอบได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ถ้าเป็นผมผมว่าผมแน่ๆผมเก่งๆผมไปออกรายการของคุณเนี่ยผมก็ตอบได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันมีความประหม่ามีความตื่นเต้น มันไม่เหมือนผู้ร่วมรายการคุณที่เป็นเครือข่ายคุณนะมันออกโทรทัศน์ทุกวัน มันพูดทุกวัน มันร่วมมีแต้มต่อมันต้องชนะคนที่คุณเอาไปเชือดอยู่แล้ว นะครับ หลายคนบอกว่าที่ผมถามว่า ถามผมว่าที่ผมเกริ่นนำว่า คำว่า กรรชัย กำเนิดพลอย มาฟังเดี๋ยวพี่จะสอนน้อง เขาจะนับถือผมเป็นพี่หรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาเป็นน้องผม ในสถาบันโรงเรียนเซนต์จอห์น เขาเกิดปีหนึ่งสอง เรียนเซนต์จอห์น ผมเกิด ปีศูนย์สี่เรียนเซนต์จอห์นเหมือนกัน มีเจ้าของโรงเรียนคนเดียวกันอาจารย์ สมัยชินภา ผมจบ เซนต์จอห์นมศสามรุ่นสุดท้าย เพราะนั้นผมถือโอกาสว่าน้องกรรชัย มาฟังพี่ พี่จะสอนน้องให้ ว่าตอนนี้น้องมีชื่อเสียงโด่งดังในระดับประเทศ น้องลบภาพจากดารานักแสดงออกไป น้องมาเป็นพิธีกรซึ่งยืนอยู่แถวต้นๆของประเทศ น้องควรจะใช้ ความสามารถที่น้องมีอยู่เครดิต ที่ผู้ชมให้น้องอยู่เครดิตที่เจ้าของช่อง ให้น้องทำงาน กลับตัวกลับใจตั้งสติให้ดีๆ พยายามทำจิตใจให้บริสุทธิ์ แล้วจัดรายการ ให้ เป็นธรรม กับทั้งสองฝ่าย ผู้ชมเขาจะตัดสินเอง ว่าใครถูกใครผิด นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม Facebook Live กับผมในรายการกริชชีวิตกลับด้านนะครับ เข้าไปดูย้อนหลัง ที่ช่องผมนะครับกริชโพสต์ชาแนล แล้วก็ขอบคุณพันธมิตร ช่อง YouTube ต่างๆนะครับที่ได้เอาเรื่องราวของผมไปลง นะครับไม่ต้องขออนุญาต เอาไปลงได้เลย อนุญาตนะครับ แล้วใครที่ inbox มาหาผมใน Facebook นะครับ ผมจะ มอบนางพญาสยามนะครับที่ปลุกเสกไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับโดยมีครูบาบุญล้อมโดยมีอาจารย์จ้ำศรีบูรพานะครับมา ทำพิธีมอบให้ทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ inbox มาหาผม แต่ถ้าเมตตาปราณีก็ โอนค่าส่งมาให้ด้วย นะครับเพราะว่าจริงๆมันก็แค่สี่ห้าสิบบาทแหละครับแต่ถ้ามันมีสักร้อยคน มันก็เยอะ ครับส่วนพระนางพญาสยาม บูชา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ผมมอบให้ฟรี กับทุกคนที่ inbox มาหาผมโดยเฉพาะผู้หญิง วันนี้ขอให้พระพระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี